สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน สวัสดีแฟนพันธุ์แท้ของพี่ไพ่ แล้วก็สวัสดีแฟนๆของช่องรักชอบด้วยนะคะ วันนี้นะคะจะมาทำ random ในหัวข้อพลังงานบวกอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะยังไม่ได้ตั้งหัวข้อเลย แต่อยากให้พี่ไพ่เล่าเรื่องราวดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ เป็นพลังบวก เป็นการสร้างแรงผลักดันให้เรานะคะ อยากจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข การมองโลกในแง่ดี แต่ก็ยังมองตามความเป็นจริง เป็นการปรับเปลี่ยนพลังงานนะคะเพื่อนๆมาค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คพลังงานของเพื่อนๆก่อนนะ ขออนุญาตเช็คพลังงานดีๆของเพื่อนๆในวันนี้นะคะ เช็คพลังงานดีๆในวันนี้ ว้าว พลังงานดีๆของเพื่อน เพื่อนๆคะ ใบแรกได้เป็นสามเหรียญ ใบที่สองนะคะ ได้เป็นกงล้อแห่งโชคชะตาค่ะ เพื่อนๆ ตอนนี้คุณอาจจะกำลังคิดโปรเจกต์ทำโปรเจกต์ทำงานร่วมกับเพื่อนๆของคุณอยู่ บอกได้เลยนะคะว่าการติดต่อประสานงานการสื่อสาร การทำโปรเจกต์ต่างๆในตอนนี้มันกำลังเป็นไปได้ด้วยดีค่ะ กำลังจะสร้างเงินให้กับคุณ จังหวะเวลานี้เป็นจังหวะที่คุณน่ะต้องกอบโกยแล้วนะคะเพื่อนๆ เพราะกงล้อแห่งโชคชะตาสนับสนุนคุณ ให้คุณมีผู้คนเข้ามามากมาย ผู้คนที่จะเข้ามาสนับสนุนในเรื่องของการงานและการเงินกับคุณ โดยเฉพาะเพื่อนของคุณค่อนข้างที่จะเด่นเลยอะ ประมาณว่ากำลังร่วมกันคิดร่วมกันทำ ร่วมลงมือด้วยกัน ลงมือลงแรงด้วยกัน สร้างเงิน สร้างชีวิต สร้างปึกแผ่น สร้างความมั่นคง จะมีคนเก่งนะคะเพื่อนๆ เก่งในเรื่องของเนี่ยแหละการติดต่อประสานงาน แล้วก็ทำให้งานอะออกมาได้ดี คุณนะคะ อาจจะรู้ใจกันก็ได้ในวงสังคมของคุณ ในกลุ่มเพื่อนของคุณ ไพ่สามเหรียญเนี่ย เป็นไพ่ที่ต่อยอด ต่อยอดในเรื่องการเงินที่ดีมากเลยอะ คุณจะไม่เหนื่อยคนเดียว คุณจะมีเพื่อนร่วมคิดร่วมทำ แล้วเพื่อนของคุณอะก็ไว้ใจได้ด้วย คนที่เขาจะไว้ใจได้ในเรื่องของการเงินเนี่ยค่อนข้างหายากนะ แต่คุณก็แน่เหมือนกันน่ะ ที่คุณน่ะไว้ใจพวกเขา แล้วเขาก็แน่เหมือนกันนะคะ ที่เขาอะไว้ใจคุณ เรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยหักกันมาเยอะแล้วนะ อย่าว่าแค่ว่าคำว่าเพื่อนเลย แม้กระทั่งคำว่าครอบครัวญาติพี่น้องอะ เรื่องเงินเนี่ยมันช่างเป็นอะไรที่คมที่สุดแล้ว ตัดขาดได้ทั้งหมดทุกความสัมพันธ์ <laughs> ก็เลยรู้สึกว่าพอไพ่สามเหรียญขึ้นมานะคะ ให้อารมณ์และความรู้สึกของคนที่ไว้เนื้อเชื่อใจกันได้ ไว้เนื้อเชื่อใจกันมากๆ แล้วก็เป็นพลังงานของคนที่แบบจะรุ่งเรืองไปด้วยกันน่ะ แล้วก็จะมีเงินไปด้วยกันแน่ๆ มันเป็นการที่ร่วมสนุกร่วมสนับสนุนกันค่ะ มาเราจะมารับพลังงานดีๆจากหน้าไพ่กันต่อดีกว่า โดดเด่นและมันเป็นจังหวะชีวิตในช่วงกอบโกยของคุณและในเรื่องของงาน คุณและเพื่อนๆของคุณนะคะทำงานร่วมกันได้เป็นอย่างดี เราจะมาดูซิว่าเรื่องราวจากพี่ไพ่ในช่วงนี้จะให้อะไร ไม่ได้ตั้งหัวข้อนะคะ แต่อยากให้พี่ไพ่เล่าเรื่องเอง ขอนะพี่ไพ่ ว้าว ราชินีเหรียญ ความมั่นคงในชีวิต การสร้างรากฐานอันเป็นปึกแผ่นให้กับตัวเอง คุณนะคะ เหมือนจะเกิดมาอยู่บนกองเงินกองทองอยู่แล้ว เป็นคนที่แบบได้รับการเลี้ยงดูมาจากพ่อแม่ ได้รับการเลี้ยงดูมาจากครอบครัวที่เขาค่อนข้างที่จะมีฐานะเลยแหละเพื่อนๆ ฐานะค่อนข้างที่จะดีอะ ราชินีเหรียญ เป็นการที่คุณได้รับโอกาส ได้รับโอกาสทางการศึกษาที่ดี ได้รับโอกาสทางการสนับสนุนจากครอบครัว ได้รับโอกาสจากการที่เปิดแนวคิดเปิดมุมมองใหม่ๆด้วยตัวของคุณเอง เป็นการที่เขาส่งเสริมคุณในทุกๆเรื่อง โดยเฉพาะในเรื่องที่คุณต้องการจริงๆอ่ะ ไม่มีใครขัดขวางคุณเลย มีแต่ผู้คนนะคะ สนับสนุนคุณเต็มที่ คุณเนี่ยเป็นคนที่โชคดีมากๆเลยคนหนึ่ง ถ้าเกิดว่าใครที่โดนจำกัด มีข้อจำกัดทางการเงินอ่ะ เขาก็ค่อนข้างที่จะไปได้ยากนะ แต่สำหรับพลังงานในวันนี้นะคะ คุณอ่ะไปได้ง่าย เพราะว่าคุณค่อนข้างที่จะมีเงิน แล้วการที่คุณมีเงินน่ะ เงินก็สามารถทำให้คุณอ่ะทำอะไรก็ได้ แล้วก็ทำให้คุณนะคะ มีอิสระทางความคิด มีอิสระที่จะลงมือทำได้มากกว่าคนอื่นๆค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ มันก็เกิดมาจากการที่คุณน่ะบริหารจัดการการเงินเป็นอย่างดี แล้วก็วิสัยทัศน์ในการกล้าคิดกล้าทำของคุณด้วย แล้วก็ความมั่นคงทางจิตใจนะคะ ถ้าเกิดว่ามีจิตใจที่อ่อนไหวเกินไปอ่ะ ไม่มีใครกล้าเสี่ยงนะคะ <laughs> ในช่วงยุคนี้ การที่แบบว่าคนจะมาเสี่ยงทำอะไรสักอย่างอ่ะ มันยากมากเลยนะ แต่เป็นไปได้ค่ะ เป็นไปได้ว่าคุณน่ะจะรวยในยุคนี้ คนอื่นไม่กล้าทำ แต่คุณกล้าทำ แล้วคุณก็ทำอย่างรอบคอบด้วย คุณทำเพราะว่าคุณเห็นแนวทางแล้ว แล้วคุณก็มีผู้ช่วย คุณมีตัวช่วยที่ไว้เนื้อเชื่อใจได้ ก็เลยทำให้คุณลงมือทำค่ะ ว้าว นี่ใบนี้ออกมา ราชาดาบ มีผู้หลักผู้ใหญ่ มีคนที่วิสัยทัศน์กว้างไกล คอยสนับสนุนคุณ อาจจะเป็นพ่อแม่คุณก็ได้ อาจจะเป็นเจ้านายหัวหน้าของคุณก็ได้ สนับสนุนในทุกเส้นทางของคุณเลยอะ เหินเหมือนนกอินทรีอะเพื่อนๆ ถ้าเป็นเต่าใช่ไหมคะ เดินอยู่บนถนนและเส้นทาง มันก็จะแบบมีสิ่งกีดขวางมากมาย แต่พอเป็นนกอินทรีอะ อย่างมากอะ คุณก็อาจจะบินชนนกด้วยกัน หรือไม่ก็บินชนแค่ก้อนเมฆเท่านั้นเองอะ แต่ระยะทางอะ มันจะทั้งสั้นแล้วก็ง่ายมากกว่า ระยะเวลาก็จะรวดเร็วมากกว่า มันจะไม่ได้ยาวนานเหมือนกับคนทั่วไปอะเพื่อนๆ คุณนะคะมีโอกาสสำเร็จเร็วนะ อะไรที่คุณคิดจะทำ อะไรที่มันเป็นสิ่งที่คุณต้องการในความคิดของคุณอะ มันจะสำเร็จได้เร็วค่ะ เร็วกว่าที่คุณ ที่คุณคิดในช่วงเวลาเนี้ย มันจะได้ก่อนอะ ได้ก่อนเวลาที่คุณคิด เหมือนคุณกะเวลาไว้ว่าอีกสักประมาณหกเดือนน่ะ สามเดือนก็สำเร็จแล้ว ประมาณนั้นนะคะเพื่อนๆ มาเรามาดูพลังงานกันต่อว่าพี่ไพ่อยากจะให้เรื่องราวอะไรดีๆกับเราอีก ขึ้นมาก็เป็นไพ่บุคคลที่เป็นราชินีเหรียญแล้วก็ราชาดาบแล้ว เด่นในเรื่องของการเงิน เด่นในเรื่องของความคิด ใบต่อมาซิใบต่อมาปึ๊บ อู้ The Sun ไพ่ดีๆที่สุดนะคะ ไพ่ The Sun ค่ะ อุ้ยไม่น่าเชื่อเลยนะเนี่ย Random วันนี้ขณะที่พี่ไพ่เล่าเรื่องราวนะ จะประสบความสำเร็จจริงๆค่ะเพื่อนๆ การงาน การเงิน ความรักความสัมพันธ์ เมื่อไพ่ The Sun ขึ้นมา จะกล่าวถึงว่าคุณจะเป็นคนที่โดดเด่นอย่างแน่นอน คุณจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงอย่างแน่นอน อย่างน้อยในวงสังคมของคุณนะคะ ถ้าเกิดว่าพูดชื่อคุณขึ้นมาเนี่ย ทุกคนต้องรู้จักคุณ ทุกคนต้องเห็นถึงความสำเร็จของคุณแล้ว แล้วคุณนะคะมีพลังงานของความกระตือรือร้น มีพลังงานของความสดใสด้วย คุณนะคะอาจจะเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีเป็นทุนเดิมด้วย ไพ่ The Sun นะคะเป็นเลขหนึ่งเก้าด้วย หมายถึงความโดดเด่นหมายถึงบุคลิกภาพรูปร่างหน้าตาที่มันส่งเสริมให้คุณน่ะโดดเด่นด้วยได้ค่ะ การแต่งตัวของคุณ ภาพลักษณ์ของคุณ กิริยาท่าทางของคุณนะคะ ก็จะส่งให้คุณน่ะโดดเด่นได้ทั้งหมดเลย โอ้โห แต่ภาพ แต่ว่าไพ่ The Sun ขึ้นมาแล้วเนี่ย พลังงานในวันนี้ต้องบอกว่า เจิดจรัสดั่งพระอาทิตย์นะคะ แล้วช่วงนี้หน้าร้อนนะ พระอาทิตย์เนี่ยแผดแสงอันแรงกล้าเกินต้านจริงๆ ต้องยอมรับเลยนะ ว่าพลังของคุณนะคะ รุนแรงมหาศาลและเกินต้านจริงๆอ่ะ เอาไปเลยค่ะ ความสำเร็จให้กับ Random คลิปนี้ จัดไป จัดไปเลย มา เดี๋ยวขอสุ่มพลังงานกันต่อนะ ว่าจะมีพลังงานอะไรอีก เผื่อจะไปอ่านทีเดียว เผื่อจะไปสรุปให้ทีหลัง จึ๊บจึ๊บพลังงานอะไรดีๆอีกคะในช่วงเวลานี้ โอ้ สองถ้วย พลังงานความรัก โอ้โห The Sun มาคู่กับคนรักคนในความสัมพันธ์ด้วย อะไรกันจ๊ะเนี่ย พลังงานนะคะ เนื่องจากว่าพลังงานมีระดับทั้งราชา ราชินี The Sun สองถ้วยขึ้นมา ช่วงเนี้ยคุณดึงดูดนะ คุณดึงดูดคนรักคนในความสัมพันธ์ คุณดึงดูดคนที่แบบเป็นเนื้อคู่ของคุณ คนที่จะมาร่วมสร้างบุญสร้างบารมีกับคุณ ผู้อ่านอะไม่อยากจะแบบว่าพาไปในแนวทางของสายความเชื่อสายธรรมะเลยเผื่อว่าบางคนเขาไม่ได้นับถือศาสนาเดียวกับผู้อ่าน หรือว่านับถือสิ่งต่างๆ หรือว่าเขาแบบเขานับถือในความคิดส่วนตัวของเขาอะ เขาอาจจะไม่แบบว่านับถือในทางพุทธแล้วแบบเนี้ย ไม่อยากจะพูดถึงบุญบารมีเลย แต่มันก็อดกล่าวไม่ได้เพื่อนๆ <laughs> โอ้ย ก็เลยรู้สึกว่าพลังงานนะคะ เหมือนบุญบารมีเต็ม แล้วก็ดึงดูดคู่ครอง ดึงดูดคนรัก ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่ ในช่วงเวลาเนี้ย สองถ้วยของคุณกำลังเข้ามาเพื่อนๆ มันเคยมีจังหวะหน้าไพ่ที่แบบว่า คิดแต่เรื่องงานอย่างเดียวเลย แล้วก็มีจังหวะของหน้าไพ่ที่แบบคิดแต่เรื่องเงินอย่างเดียวเลย แล้วก็มีจังหวะของหน้าไพ่นะคะ คิดแต่เรื่องคู่อย่างเดียวเลย มันจะผลัดเปลี่ยนกันไปมานะ ที่ผู้อ่านทำคลิปมา แต่ในวันนี้นะคะ ให้พี่ไพ่เล่าเรื่องราวอ่ะ มันมาหมดเลยอ่ะ เงิน ความคิด ทุกๆด้านของชีวิต ความโชคดี ความสำเร็จ ราวกับ The Sun สิ่งที่เหมือน ดึงดูดเหมือน ดึงดูดเนื้อคู่ คู่รัก คนที่เหมือนกันกับคุณ คนที่เก่ง คนที่มีความสามารถ คนที่อาจจะสดใสร่าเริงน่ารัก คนที่รูปร่างหน้าตาดี คือคุณเป็นแบบไหนอ่ะ เนื้อคู่ของคุณก็สไตล์เดียวกับคุณนะคะ คุณก็จะดึงดูดเขาเข้ามา นี่แบบเหมือนพลังงานกฎแรงดึงดูดเลยนะเพื่อนๆ